สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ช่องพลายสมโชค ก็เหลืออีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ พลายสมโชคก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ดีใจครับผม ได้กลับบ้านครับ ไปทำการรักษาต่อที่บ้านครับผม เป็นการหยอดยา ครับ เพราะว่าตอนนี้ ทางคุณหมอก็ได้ บอกมาแล้วนะครับว่า อาการของน้องนะครับ เรื่อง ตาบวมอะไรก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ คิดถึงบ้านแล้ว ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจ ครอบครัวของเรานะครับ และน้องสมโชคครับ เอฟ ซี ที่ใจดีทุกท่านให้กำลังใจตลอดครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็น้องสมโชคคงไม่ได้มารักษาดวงตานะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้โทรมาถามครับ ถามอาการของน้องตลอด ก็ ดีใจครับที่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วง อาทิตย์หน้าน้องก็จะได้กลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้น้องสมโชคก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับผม ดวงตาก็ มีความใส ขึ้นครับ ชัดขึ้น อาการบวมก็ไม่มีแล้วนะครับผม ก็ แต่ความขุ่นของดวงตาก็ยังไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับผมก็ แต่ดีกว่าเดิมเยอะครับ ไปก็จะเป็นการกลับไปอยู่บ้านก็ทำการรักษาครับ ไปเรื่อยๆครับผม <coughs> ทำการรักษาไปเรื่อยๆครับ จนกว่า น้องเขาจะดีเป็นปกตินะครับผม <coughs> ขอบคุณนะครับ พ่อน้องขุมทรัพย์ครับ ที่ ช่วยเป็น ภาระช่วยเป็น แรงนะครับ ทำให้น้องได้มารักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ขอขอขอบคุณพ่อน้องขุมทรัพย์มากครับผม เป็นเรี่ยวเป็นแรงให้ครับ โทรมาถามไถ่ตลอดครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาลก็กินหญ้าโรงพยาบาลจะหมดแล้วครับ น้องสมโชคแข็งแรงดีนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการหยอดยาครับที่เหลืออยู่ให้ ให้หมดนะครับ การหยอดยาที่เหลืออยู่ครับให้หมด พอหมดแล้วก็จะ กลับบ้านครับ แล้วก็ทำการซื้อมาเพิ่มนะครับ อันนี้ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับพายุได้เข้านะครับ ก็ ถือว่าตกทั้งวันครับตกทั้งวี่ทั้งวัน การที่จะออกไปตัดยงตัดหญ้าก็ค่อนข้างลำบากหน่อยครับผม นี้ตอนเช้าช่วงเช้าๆก็ได้ไปตัดมาไว้ให้น้องสมโชคแล้วครับ ตอนเย็นก็จะมีผสมผสานกับต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย แล้วก็ใบ ทางมะทางมะพร้าวครับ <coughs> นี่น้องกินเก่งครับผม ก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งครับผมก็ขอขอบคุณมากๆ ดีใจครับ ที่ยามที่เราลำบากก็ยังมี เอฟ ซี ที่ใจดีครับเป็นห่วงพวกเราครับผม ยามที่เราตกงาน มี เอฟ ซี ใจดี เป็นห่วงโทรมาถามตลอดครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะครับความเจริญครับผม คิดสิ่งใดและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ให้ครอบครัวมีความสุขครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ ขอขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม ขอบคุณครับ